จะผัดเห็ดใส่ไข่ เจียวกระเทียมให้หอม ไข่เฮาลงไปก่อน เครื่องปรุงนี่เฮาก็ปรุงใส่ในไข่เรียบร้อย ใส่ซอส ผงนัว น้ำตาล เพราะว่าเห็ดปวกเฮานี่สุกแล้วเนาะ เพิ่นนึ่งสุกแล้ว ถ้าเห็ดปวกเฮายังบ่ทันสุกนี่ เฮาก็ต้องผัดเห็ดก่อน อันนี้เห็ดปวกเฮาเพิ่นนึ่งสุกแล้วนะ ให้ไข่เราเซ็ตตัวก่อน ให้ไข่เซ็ตตัวก่อนนะคะ เอาเห็ดปวกเฮาลงบัดนี้ ผัดใส่กัน หอม หอม หอมกระเทียม หอมไข่ ไข่นี่เป็นเมนูที่ว่ากินง่ายเนาะเพื่อนๆ เฮ็ดได้ทุกเมนู มีอยู่ทุกบ้าน <laughs> ไข่นี่มีอยู่ทุกบ้าน <laughs> อันวันนี้ไม่ได้ใส่เผ็ดนะ เป็นรสจืดกินง่าย เด็กๆ ก็ทานได้ มื้อนี้พักรสเด็ดไว้ก่อน <laughs> เอารสกินละมุนก่อนวันนี้ เพื่อนๆ เอ้ย ผัดเห็ดปวกใส่ไข่ แซ่บๆ หอมๆ ผัดให้แห้งจักหน่อยเนาะเพื่อนๆ ผัดให้แห้งสักหน่อย แค่นี้เราก็ได้ผัดเห็ดใส่ไข่ กินกับข้าวสวยร้อนๆ สบายแล้ว ฝนก็ตกพี่น้อง ฝนตกยามมื้อเช้าอยู่ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนี่ แต่ว่าตกก็ตกบ่แฮงปานใดดอก เดี๋ยวตกเดี๋ยวเซา ตกอยู่ตลอดเวลานะ กลางคืนก็ตก ตอนนี้เช้าๆ ก็ยังตกอยู่นะคะ นี่เรามาดูผัดไข่ของเรา น่ากินไหมเพื่อนๆ แซ่บๆ นำกันเด้อเพื่อนๆ